ยกมาอย่างนี้รับเบิร์ดถามเสิร์ฟ ตานางรองรับหลุดครับ ถือว่าลูกนี้เจ้าโดโดเสิร์ฟได้ดีครับเสิร์ฟไล่ซ้าย ลูกนี้โดโดหลงทางครับ มิ้นต้องปิด ตาเสิร์ฟไล่ซ้ายโดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปโดงๆกระโดดเหยียบติดเกี่ยวครับ อย่างนี้โดนทำโทษสิครับ มาต้องเตะแล้วครับ ยกมา ค่อนข้างห่างครับ ตาอุ้ย ตาเปิดมีเซครับ ลากเข้ามาทำไง ยังอยู่โดโดอยู่หรือเปล่า โอ้โหเน้นกว่านี้ครับ โดลากไปกระโดดเหยียบตาเกี่ยวซ้าย ลากมาค่อนข้างห่าง โอ้โหเจ้าตาเตะดี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมอยู่นี้นะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวครับ ระหว่างเจ้าตานางรองครับเจอกับเจ้าโดโดบ้านบะขามครับ เหลี่ยมนี้เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีตายแข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ ศูนย์ศูนย์ครับ เอาลูกแรกเจ้าโดโดแตกครับ สมุทรปราการชัดเจนสวัสดีคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ โอ้ลูกนี้เจ้าตาเสิร์ฟไม่ข้ามครับนิดเดียว ตาเปิดสวยครับ ยกมาอย่างนี้รับเบิร์ดครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โดโดเปิดสวยครับ อือหือกระโดดเคลียร์หนีไปลงสามเหลี่ยมครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับโดโดบะขามเสิร์ฟ ตานางรองรับหลุดครับ คุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ โดโด ตะนางรองโอ้ยลูกนี้เตะอัดกองเชียร์ครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่าครับตะนางรองเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตะเสิร์ฟหยอดมาง่ายไปครับอย่างนี้โดโดต้องทำโทษแล้วครับ โดโดเสิร์ฟตะเปิดสวยครับ ตะลากมา โมงติดเกี่ยวอุ้ยไม่อยู่ครับ เหมือนกันนะครับไม่มีใครเป็นต่อนะครับตะไล่ขวามาโดโดเปิดสวยครับ โดโดเหยียบซ้ายดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีมีคอมเมนต์ แต้มหนึ่งเท่าครับ โดโดเปิดสวยโดโดยกสวยงามครับ เตะดีครับ แต้มหนึ่งเท่าครับโดโดเสิร์ฟ พระพุทธบูชายกเปิดสวยยกสวย แหม ยัง save แรง save กำลังอยู่ครับเจ้าตาครับ แต้มหนึ่งเท่าครับตานางรองเสิร์ฟครับ ตาเสิร์ฟหยอดโอ้ลูกนี้เสิร์ฟหยอดดีครับ ตานางรองเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่ซ้าย ลูกนี้โดโดหลงทางครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับ ตานางรองเสิร์ฟหยอดซ้ายไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อสามครับโดโดเสิร์ฟครับ ตาเปิดซ้ายหลุดครับ กินกันลูกเสิร์ฟครับคู่นี้ครับ โดโดเสิร์ฟยอตาเปิดสวยครับ แอดมินต้องปิดอุ้ยอุ้ยโดโดเกือบเกี่ยวได้ครับ ตะพุทธบูชาเสิร์ฟ ตะเสิร์ฟไล่ซ้ายโดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปโดงๆกระโดดเหยียบติดเกี่ยวครับ อย่างนี้โดนทำโทษสิครับโอ้โหลูกนี้ สี่ต่อสองครับตะนางรองเสิร์ฟ โดโดเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ยกมาต้องเตะแล้วครับ แหมต้องลูกทำต้องหนักหน่วงครับเจ้าโดครับเสิร์ฟ ตะเปิดซ้ายสวยงามครับ ยกมา อืมกระโดดเหยียบคืนครับคิวหลอนด้วยนะครับ โดโดเปิดสวยครับโดโดลากโดงค่อนข้างห่างครับ ตะอุ้ยเกือบเกี่ยวได้ครับ สองต่อสี่ครับโดโดเสิร์ฟ ตะเปิดสวยครับ โดโดเกี่ยวไม่อยู่ครับ สี่ต่อสองครับ ตะนางรองเสิร์ฟยอด โดโดรับไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากสวยครับ โอ้โหยืนเหยียบสะบัดข้อดีครับ สองต่อสี่ครับโดโดเสิร์ฟ ตะเปิดสวยครับ สี่ต่อสองแหละมีคอมเมนต์มาว่าง่ายเนาะ โดโดเปิดสวยครับลากไป กระโดดสลับขา ลูกนี้ลูกลงครับ แต่เถียงไม่ได้ครับลงกลางเส้นเลยครับ ตาเปิดมีเซครับ ลากเข้ามาทำไง ยังอยู่โดโดอยู่เปล่า โอ้โห เปิดลูกแรกไม่ดีครับยกหลังเท้ามาโหม่งพอดีครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สี่เท่าครับ ตาเปิดสวยครับ ยกมาเตะแน่นอนครับลูกนี้ครับลูกออกครับ ลูกออกเป็นแขนครับ แต้มห้าต่อสี่ครับโดโดเสิร์ฟยอดตาเปิดสวยครับ ตาต้องเน้นกว่านี้ครับเตะออกครับ ชาเลนเลยชาเลนเลย ลูกนี้กรรมการมองว่าดีนะครับจังหวะลูกมันเร็วนะครับ แต้มสี่ต่อห้าครับตานางรองเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ ห้าต่อสี่ครับตานางรองเปิดซ้ายสวยครับ ยกมาต้องเตะให้เด็ดขาดกว่านี้ครับ อย่าไปเตะวัดสายตากรรมการครับเจ้าตานางรองครับ สี่ต่อห้าครับโดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปหน้าค่อนข้างสูง โอ้โหเตะดีครับ แต้มห้าต่อสี่ครับโดโดบะขามเสิร์ฟตานางรองเปิดซ้ายสวยครับ แอดมินชื่อออฟครับผม โดโดเปิดสวยครับโดโดลากไปกระโดดเหยียบตาเกี่ยวซ้าย ลากมาค่อนข้างห่าง โอ้โหเจ้าตาเตะดีครับไล่มาเป็นห้าเท่าครับ แต้มห้าเท่าครับตานางรองเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดซ้ายมาโดโดเปิดสวยครับ อย่างนี้ก็ระเบิดดีครับ ห้าต่อห้าครับ ตาเปิดสวย ตายกมาต้องเตะแล้วครับ โดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไกลครับเตะ ลูกดีครับ แต้มห้าเท่าครับโดโดเสิร์ฟ ตาเปิดสวยครับ ต้องเตะแล้วครับแหมห้าต่อห้าครับ พันห้าน้องว่ายังไงเสิร์ฟมา โดโด โอ้โห เตะเต็มข้อแล้วครับ แต้มห้าต่อห้าครับโดโดเสิร์ฟ เสิร์ฟยอตะเปิดได้ครับ ยกมาเตะหนักอีกแล้วครับ กุ้งครับ อ๋อเจ้าตาเกี่ยวได้ครับมาดูจังหวะนี้ครับช็อตนี้ครับเจ้าตาเตะดีครับ คุณเดี๋ยวหลังจากจบจากนี้ผมจะไปบล็อกครับขอให้เกมจบก่อนครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปบล็อกแล้วครับ โดโดเตะดีครับ แต้มห้าเท่าครับ ตะเปิดสวย ตะยกมากระโดดเขี่ยเบาๆครับ หกเป็นบ่ อ๋อแต้มหกต่อห้าครับ อ๋อตาเกี่ยวได้ครับ ตะนางรอง เจ็ดต่อห้าครับตานางรองเสิร์ฟเสิร์ฟหยอดมาง่ายไปครับลูกนี้ครับโดโด กระโดด ลูกนี้โดโดเสิร์ฟออกครับ เจ็ดต่อห้าครับ โดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากไม่ได้สวยครับ ติดเกี่ยว โอ้เจ้าตาฟาวแล้วครับ
โอ้จ้านางรองอุตส่าห์เกี่ยวได้
แม่จังหวะเกี่ยวได้ครับ เก็บแต้มไม่ได้ครับแต้มห้าต่อเจ็ดครับโดโดบ้านบะขามเสิร์ฟ ตาเปิดสวยครับตายกมาเตะ เฮ้ย แต้มห้าต่อเจ็ดเจ็ดต่อห้าครับ โอ้ลูกนี้น้องตาเสิร์ฟดีครับเจ้าโดโดแตกครับตานางรองหนีไปเป็นแปดต่อห้าครับ ตานางรองเสิร์ฟมาโดโดเปิดสวยแล้วครับ ลากไปสวยงามครับ ลูกทำโดโดต้องเด็ดขาดครับ ห้าต่อแปดครับ ตานางรองเปิดสวยยกมากันไว้ก่อนดีกว่าครับเฮ้ย อยู่บนนั่งลานแล้วนะครับ แปดต่อห้าครับตานางรองเสิร์ฟ โดโดเปิดสวยแล้วครับลากไปกระโดดเตะสวยงามครับ ตะนางรองป่าดีครับ แปดต่อห้าครับ โดโดลากไปโด่งๆไปเตะติดเกี่ยว ตะได้แต้มหรือเปล่าตะนางรองโมงไม่ข้ามครับ โอ้โหทำดีที่สุดแล้วนะครับจังหวะโดนแถบขาวไม่ข้ามครับ ห้าต่อแปดครับโดโดเสิร์ฟ ตาเปิดหลุดครับ แหมมีเซให้เห็นเหมือนกันครับ ไล่มาเป็นหกต่อแปดครับ โดโดเสิร์ฟไปครับตานางรองเปิดสวยตานางรองยกมาต้องเตะแล้วครับโอ้ยมาฝงแห้งเถอะ ตะเสิร์ฟให้ซ้ายโดโดเปิดหลุดครับแต่ยังอยู่ครับ อืมโดโดกระโดดปาดถือว่าเอาตัวรอดได้ครับ โดโดบะขามเสิร์ฟไปตะเปิด ไม่ดีเท่าไหร่ครับอืมแต่ยังเตะได้ครับ ตะเสิร์ฟตัดขวาลูก ออกครับ ตะเปิดสวยครับ ยกมาตะนางรองดูดิครับเอ้ย แปดต่อหกครับตะนางรองเสิร์ฟครับ ไล่สายมาโดโดเปิดสวยครับ ลากไปค่อนข้างห่าง ยังเตะแก้ไขได้ดีครับ หกต่อแปดครับโดโดบะขามเสิร์ฟเสิร์ฟหยอดมาตาเปิดสบายครับง่ายไปครับแอดมินเอาบังไว้ก่อนครับ แปดต่อหกครับตานางรองเสิร์ฟ โดโดเปิดสวย โดโดยกสวยงามครับ ตาเกี่ยวได้ครับยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับ ทันไหม โอ้ยอย่างนี้ไม่น่าจะมีผลครับ <laughs> หกต่อแปดครับ ตะเปิดสวย ตะยกมาเตะ แปดต่อหกครับตานั่งรองเสิร์ฟหยอด เสิร์ฟง่ายไปครับลูกนี้ครับ โดโดเตะดีครับ โดโดประคามเสิร์ฟเอามาเข้าเกมต่อครับชมเกมต่อตาเปิดไม่ดีครับแต่ยังลากได้สวยครับ โอ้โหโหม่งทิศทางดีมากครับ ตานางรองเสิร์ฟเสิร์ฟปั่นมาโดโดเปิดสวยครับ โอ้โหโจตะยังจะเกี่ยวอีกครับลูกมาสักครู่ครับ หกต่อแปดครับ โดโดบะขามเสิร์ฟ โอ้โหลูกพิกเน็ตออกครับ ครับแปดต่อหกครับ ตะนางรองเสิร์ฟไล่ซ้ายโดโดเปิดสวยครับ ต้องเตะแล้วครับ
ไปดูตะกร้อเข้าเส้นแล้วก็
ตะนางรองเปิดยกเตะแล้วครับ แปดต่อหกครับตะเสิร์ฟยอดโดโดเปิดสวยครับโดโดยกห่างครับ หืมยังเตะได้ดีครับ หกต่อแปดครับ
โอ้ยตกใส่เน็ตครับเอาแล้วครับ
เอาโดโดเก็บแต้มได้ไหม โดโด ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดครับ ตะนางรองเปิดสวยตะลากเตะแล้วครับอุ้ยเอ๊สากกล้องไปน้อยเดียว แปดต่อเจ็ดครับตะนางรองเสิร์ฟไล่ซ้ายโดโดเปิดสวยครับ โดโดบะขามเตะดีครับ โดดข้ามเน็ตได้เลยนะ ตะเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยังอยู่ แก้ไขมาโอ้อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ไล่มาเป็นแปดเท่าครับ ขาดลอยครับ เพราะชนะสิบสามต่อสิบครับ เออแปดต่อแปดครับโอ้แอดมินก็มาเอ้า สี่หมื่น คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับ เก้าต่อแปดครับ เสิร์ฟไล่ขวาโดโดยังเปิดได้ครับ
หัวเสาครับ
โดโดครับเริ่มมีเสียงแล้วครับยังไม่ยอมครับ แปดต่อเก้าครับ ตะนองลองเปิดสวยครับ แอดมินหัวรีโมท <laughs> หัวหัวขีดตัวเมียมันมาครับ โดโด โอ้โหเตะดีครับเอาอะไรครับโดโดมาดีดเอาช่วงปลายเกมครับแปดต่อเก้าครับ ตะนางลองต้องจัดเต็มแล้วครับ เก้าต่อแปดครับตะนางลองเสิร์ฟ โดโดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากห่าง โอ้โหเตะทิศทางดีครับ แปดต่อเก้าครับ คุณชายจอมป่วนเจ้าชายจอมป่วน ตะนางรองเอ้ย โอ้โหโดโดข้ามเขียวดีครับ เก้าต่อแปดครับ ตะนางรองเสิร์ฟครับไล่ซ้ายมาโดโดเปิดสวยครับโดโดลากไปครับค่อนข้างห่างครับเตะโอ้โห เจ้าตะนางรองยังเกี่ยวไม่ได้ครับ แปดต่อเก้าครับโดโดบ้านบะขามเสิร์ฟครับ ตะเปิดสวยครับ ตะยกมาเตะหายครับ ตะนางรองเสิร์ฟยอด เอาเจ้าโดโดแตกครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบต่อแปดครับ สิบต่อแปดครับ ตะนางรองเสิร์ฟปั่นขวาเอาโดโดเปิดไม่ดีครับลากห่างครับ เตะไกลครับตาเกี่ยวยกมาต้องเตะคืนแล้วครับ โอ้โหพอจะเสียเสียง่ายๆครับเจ้าโดโด้ครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ ตะนางรองเสิร์ฟไล่ขวาโดโด้เปิดดีครับ ลากไปสวยงามครับ ติดเกี่ยว อย่างนี้ก็ขึ้นแท่นดีครับ โอ้โห ตานางรองครับขึ้นแท่นแล้วครับ สิบสองต่อแปดครับ โดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกห่างครับ เตะลูกลงครับ โดบะขามเสิร์ฟไปตาเปิดสวยครับอย่างนี้ อืมมงดีครับ สิบสองต่อแปดครับตานางรองเสิร์ฟยอดอุ้ยไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ แปดต่อสิบสองครับโดโดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบสองต่อแปดครับตานางรองเสิร์ฟ โอ้พลิกเน็ตเกมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับไปอยู่ที่เพจตะกร้อไทยแลนด์นะครับ ไม่ใช่เพจของผมนะครับรบกวนกดรายงานเพจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเพจตะกร้อไทยแลนด์นี่เอาคลิปของผมไปเยอะมากครับ